สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ อ่า หุ้นนะครับ หุ้น วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ หุ้นไทยเช้านะครับ หุ้นไทยเช้านะ รอบแรกรอบเช้าก็ขอกราบขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับ ก็ สมาชิกเก่ากดติดตามนะครับ กดแชร์นะครับ ก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงเลย สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดถูกใจไว้ด้วยนะ เพราะว่าจะมีหุ้นไทยเที่ยง หุ้นไทยบ่าย หุ้นไทยเย็นมาลงให้ทุกๆท่านได้ลุ้นลมบันเทิงแล้วก็ลงทุนกันนะครับ ก็ ก็สู้ๆไปนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ถึงโชคถึงยังไม่มานะ ก็สู้ๆไปยังไงไง เราก็ต้องอยู่ต่อ อยู่ต่อแล้วก็ไปต่อด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าจะไป เส้นทางจะขรุขระบ้างก็เป็นธรรมดาเนาะ ค่อยๆไปกันแล้วกัน อ่า หนทางมันไม่มีหรอกที่จะโรยด้วยกลีบกุหลาบอะ อ่า มันก็ต้องมีขรุขระ มีล้มลุกคลุกคลาน มี มีเกือบจะท้อแท้อะไรหลายๆอย่างปัญหาเข้ามาทำให้ อืม แต่ถ้ามันเครียดมากก็พักนะครับ เครียดมากก็พักนะ อ่า วันนี้ วันนี้อาจารย์ก็เครียดเหมือนกันนะ <laughs> เครียด เครียดมากเลยวันนี้ เครียดจนกระทั่ง อ่า มัน มัน มันจะอาเจียนนะ มันจะอาเจียน คือคล้ายๆกับคนเกิดความดันขึ้นมากระทันหันนะ อ่า คล้ายๆมัน มันเครียด หลายๆอย่างวันนี้ ถ้ามีสัก สักอย่างหนึ่งมาปลดล็อกก็คงจะดีละ <laughs> แต่มันก็ผ่านไปแล้วช่างเถอะเนาะ เดี๋ยวเอาไว้งวดหน้านะครับ งวดหน้าค่อยว่ากันใหม่นะ เสียดายจังเลย อืม มีอยู่นะ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เนี่ย แต่ดันตัดออกทิ้งไปซะนี่ รัฐบาลนะ เลขปู่จอมเสียดายจังเลย งวดหน้าจะไม่ตัดแล้ว จะปล่อยเป็นธรรมชาติเลย ปล่อยธรรมชาติเอาสมพอสมมาพาควรนะครับ ให้ สมาชิกให้ใครชอบก็เลือกไปเอากันกันแล้วกันนะ ก็ขอขอบพระคุณนะครับที่ติดตามนะ ประมาณสักอาทิตย์กว่าๆก็จะมาลงให้อีกนะ ประมาณนั้น เอาเรามาพูดถึงหุ้นไทยเช้ากันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวจะเขียนตัวใหญ่ๆให้นะครับ แก้ บางท่านก็มองไม่เห็นพอมาพอพออาจารย์มาเปิดดูคลิปมันก็มองไม่เห็นจริงๆล่ะนะมันไปเจอกับปากกาด้ามที่มันหมึกจางด้วย หมึกจางแต่ก็ไม่ตัดใจเอาทิ้งคือเสียดายอยู่ฮะ มันเขียนได้ครั้งแรกจะชัดครั้งต่อๆไปจะจางนะครับอ้าวมาว่าเด่นบนนะ แปดนะครับเก้า ศูนย์หนึ่งสองตัวใหญ่ไหมขนาดนี้ ใหญ่อยู่เนาะ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะ แล้วก็ เก้าศูนย์หนึ่ง สองนะครับเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ อ่าเด่นบนนะเก้าศูนย์หนึ่งนะครับอ่า อ่าคราวนี้ก็ได้เด่นบนแล้วนะแล้วก็มาหาเด่นบนล่างคราวนี้ เด่น บน ล่าง เก้าศูนย์หนึ่งสองเหมือนกันนะครับเก้ากับศูนย์นะ ขอเน้นนะครับ ก็ สรุปให้แล้วก็คือเน้นบนกันล่างนะครับเก้าศูนย์หนึ่งนะเก้าศูนย์หนึ่ง เดี๋ยวจะเอาชุดเน้นให้นะ อืมเก้าสองเก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้านะครับ ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ ศูนย์ห้านะ สำหรับหนึ่งคือตัวกันนะครับ ถ้าหนึ่งมาก็หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้านะครับอืมประมาณนี้ อ่าครับเห็นชัดอยู่เนาะ อืมชัดอยู่เที่ยวนี้ทำให้ชัดอยู่อ่า แล้วจะเน้นอะไรคราวนี้ เน้นที่เก้าก็แล้วกันนะเน้นที่เก้านะ เก้าเด่นสุดศูนย์รองหนึ่งกันนะครับ เก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้า ประมาณนี้นะ อืม ก็เลือกไปนะครับ ตัวแดงๆวงกลมคือเน้นนะ ประมาณนี้เก้าศูนย์หนึ่งนะครับ เด่นเน้นบนกันล่างนะเช้านี้ก็ขอให้เฮงๆเฮงๆเป่าตุงเป่าตุงนะครับ ก็พบกันใหม่หุ้นไทยเที่ยงนะครับสำหรับเช้านี้สวัสดีครับ